ลาชเทพธิดา บุคคลผู้ประกอบกุศลกรรม ย่อมได้รับผลวิบากเป็นสุข ความพิสดารว่า ท่านพระมหากัสสปะอยู่ในปิปผลิคูหา เข้าฌานแล้วออกในวันที่เจ็ด ตรวจดูที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาด้วยทิพยจักษุ เห็นหญิงรักษานาข้าวสาลีคนหนึ่ง เด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่ พิจารณาเห็นว่าเป็นหญิงมีศรัทธา สามารถทำการสงเคราะห์แก่ท่านได้ จึงครองจีวรถือบาตรไปยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลี นางกุณธิดาเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส มีสรีระซาบซ่านด้วยปิติห้าอย่าง ได้กล่าวนิมนต์พระเถระ ถือข้าวตอกใส่ลงในบาตรแล้ว ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์กระทำความปรารถนาว่า ท่านเจ้าข้า ขอดิฉันพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว พระเถระได้ทำการอนุโมทนาว่า ความปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จ ฝ่ายนางกุณธิดาไหว้พระเถระแล้ว พลางนึกถึงทานที่ตนถวาย เดินกลับไปถูกงูพิษกัดล้มลงเสียชีวิตที่คันนา ไปเกิดในวิมานทองประมาณสามสิบโยชน์ในภพดาวดึงส์ มีอัตภาพประมาณสามคาวุตประดับเครื่องอลังการทุกอย่าง เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น นางนุ่งผ้าทิพย์ประมาณสิบสองศอกผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่ง แวดล้อมด้วยนางอัปสรหนึ่งพันนาง เพื่อประกาศบุรพกรรมจึงยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับด้วยขันทองคำ เต็มด้วยข้าวตอกทองคำห้อยระย้าอยู่ ตรวจดูสมบัติของตนใคร่ครวญด้วยทิพยจักษุ ได้ทราบสมบัติที่ได้นั้นเพราะผลแห่งการถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปเถระ จึงคิดว่า เราได้สมบัติเช่นนี้เพราะกุศลกรรมเพียงเล็กน้อยจึงไม่ควรประมาท จักทำวัดปฏิบัติแก่พระเถระ ทำสมบัตินี้ให้ถาวร จึงถือไม้กวาดและกระเช้าสำหรับเทขยะ ไปกวาดบริเวณโดยรอบที่พักของพระเถระ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้แต่เช้าตรู่ พระเถระเห็นแล้วเข้าใจว่าเป็นวัดที่ภิกษุหรือสามเณรทำไว้ แม้ในวันที่สอง นางก็ได้ทำอย่างนั้น พระเถระก็เข้าใจเช่นนั้นเหมือนเดิม แต่ในวันที่สามพระเถระได้ยินเสียงไม้กวาด และเห็นแสงสว่างจากสรีระฉายเข้าไปทางช่องลูกดาล จึงเปิดประตูออกมาถามว่าใครกวาดอยู่ นางตอบว่า ดิฉันเป็นผู้อุปัฏฐายิกาของท่านชื่อว่าลาชเทพธิดา พระเถระบอกว่า อุปัฏฐายิกาของเราชื่อนี้ไม่มี นางจึงเรียนความเป็นมาให้พระเถระทราบ พระเถระกล่าวว่า เธอจงหลีกไปเสีย วัดที่เธอทำแล้วก็ถือว่าได้ทำแล้ว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธออย่ามาที่นี่อีก นางเทพธิดากล่าวอ้อนวอนหลายครั้งว่า ขอให้ตนได้ทำวัดแก่พระเถระเพื่อทำสมบัติที่ได้แล้วให้มั่นคง แต่พระเถระก็ปฏิเสธขอให้นางไปเสีย ไม่ให้มาทำอย่างนั้นอีก นางเทพธิดาไม่อาจดำรงอยู่ในที่นั้นได้ จึงเหาะขึ้นไปในอากาศ ประคองอัญชลียืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในอากาศ พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงนางเทพธิดานั้นร้องไห้ ทรงแผ่พระรัศมีดุจประทับนั่งตรัสอยู่เบื้องหน้าของนางเทพธิดา ตรัสว่า เทพธิดา การทำความสังวรเป็นภาระของกัสสปะผู้บุตรของเรา แต่การกำหนดว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์แล้ว มุ่งกระทำแต่บุญนั้น เป็นภาระของผู้มีความต้องการด้วยบุญทั้งหลาย เพราะการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขอย่างเดียว ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า